FC มั่นใจออกรถมือสองต้องที่ร้านปากน้ำเกรียงไกร การันตีด้วยยอดขาย100 คันต่อเดือนทำให้ FC มั่นใจมากยิ่งขึ้น มีรถให้เลือกกว่า 500 คัน เลือกกันแบบจุใจไปเลยนะคะ รถสภาพนางฟ้ารถคุณภาพดีรวมไว้ทั้งหมดแล้วที่ร้านปากน้ำเกรียงไกรการันตีด้วยการรับประกันซื้อคืนแบบ 100% ไม่มีอุบัติเหตุไม่จมน้ำไม่น้ำท่วมเลขเครื่องเลขตัวถังตรง การันตีด้วยใบตรวจสภาพรถ 5 ดาวจากบริษัทชั้นนำดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ FC จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าได้รถคุณภาพดีเยี่ยม FC มั่นใจเรามีเล่มทะเบียนจริงทุกคันในร้านปากน้ำเกรียงไกรจะซื้อสดซื้อผ่อนได้ทั้งหมดค่ะ ซื้อสดพร้อมโอนได้เลยภายในวัน จรรยาบรรณของที่ร้านจริงใจโปร่งใสกวาดรางวัลมาทุกที่มีบริการหลังการขาย 30 วันซ่อมฟรีทุกอาการ มาเป็นครอบครัวร้านปากน้ำเกรียงไกรให้พี่นุชได้ดูแลนะคะ ร้านปากน้ำเกรียงไกรผู้เชี่ยวชาญด้านรถมือสองค่ะ